วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตรงกับปฏิทินพิธีกรรมของเราก็คือเป็นวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ในเทศกาลธรรมดานะครับ ของ อาปีพิธีกรรมก็คือปีบี และตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้า หัวข้อคิดสำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือ การรู้จักที่จะแบ่งปัน ให้กับหมู่คณะนะครับ ให้กับ พี่น้องของเรา เรามีอย่างไร เราก็แบ่งปันตามที่เรามีแม้ว่าว่าจะเล็กน้อย แต่ในที่สุดพระเจ้าก็จะประทานให้เราอย่างล้นเหลือ จากบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้จากหนังสือพงกษัตริย์นะครับ ฉบับที่สอง เราได้ยินเรื่องราวที่เกี่ยวกับว่าชายคนหนึ่ง ได้นำขนมปัง ข้าวบาเล่อย่างดีเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตของปีนั้นๆ นำขนมชายคนนี้นำขนมปัง ยี่สิบ ก้อน มามอบให้กับประกาศก เอลิชา และเอลิชาก็มองเห็น คนอื่นๆที่ยังมีความยากลำบากอีกมากมายจึงบอกให้คนใช้นำไปแจกจ่ายทุกคน เพราะตอนนั้นยังมีคนที่ต้องการอาหารอีกประมาณร้อยคน ฉะนั้นผู้รับใช้เขาบอกอุ้ยเรามีขนมปังยี่สิบก้อน จะไปแจกจ่ายคนร้อยคนได้อย่างไร ทำไม่ได้หรอก แต่เอลิชาสั่งว่าเอาไปแจกทุกคนเถิด แล้วพระเจ้าจะเติมของเราให้เต็ม ท่านทั้งหลายจะได้กินแล้วยังมีเหลืออีกมากมายทีเดียวนะครับ ฉะนั้น ผู้ที่ได้รับไป ก็ต้องไปแจกจ่ายตามที่พระเจ้าบัญชา อันนี้ก็จะเชื่อมโยงอย่างดีกับพระวรสารในวันนี้ที่เราได้มาฟังพระวจนะของพระเจ้าจากนักบุญจรบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงสิบห้าซึ่งเราได้ยินเรื่องนี้ บ่อยมากทีเดียวนะครับ ก็พระวรสารทุกฉบับได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ พระเยซูคริสต์นั้นได้เลี้ยงประชากร ของพระองค์นะครับ ที่กำลังหิวโหย ถ้าเราจำพระวจนะของพระเจ้าได้จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ พระเยซูคริสต์กับบรรดาศิษย์ก็เหมือนกับไปเข้าเงียบ และหลังจากนั้นก็ได้เห็นประชาชนพยายามแสวงหาและติดตามพระองค์จำนวนมาก พระองค์ก็รู้สึกสงสาร เพราะพวกเขาเปรียบเสมือนเป็นลูกแกะที่ขาดผู้นำขาดผู้เลี้ยงดู และประชาชนก็ติดตามพระองค์ไป ตามพระวรสารแล้วเราก็น่าจะคาดการณ์ว่าคนที่ติดตามพระองค์นั้นเป็นหมื่นคนนะครับ เพราะว่าวันนี้พระองค์ทำอัศจรรย์เลี้ยงคนที่ กำลังหิวอยู่นั้นเป็นชายหนุ่มถึง ห้าพัน คนนะครับ แต่ว่าจะทำอย่างไรที่จะเลี้ยงบุคคลเหล่านี้ในที่เปลี่ยวในที่ที่ห่างไกลจากตลาด พระองค์ก็จึง ทดลองใจ บรรดาศิษย์ใกล้ชิดนะครับ จึงถามฟิลิปว่า ให้จัดพวกนี้หาอาหารให้พวกเขากิน เพราะว่าพวกเขากำลัง หิวโหยนะครับ แต่ฟิลิปก็เลยบอกว่า ถ้าจะให้เลี้ยงคนจำนวนนี้หาเงินมามากเท่าไหร่ ก็จะไม่มีทางพอ เพราะว่าจะจัดเลี้ยงคนได้อย่างไร แต่ว่า เป็นการทดลองใจฟิลิปนะครับ เพราะพระเยซูคริสต์ต้องการจะบอกว่าเราไม่ต้องการจะทิ้งประชากรของเราให้หิวโหยกลับไป พวกท่านนั่นแหละจงเลี้ยงเถอะ แล้วในขณะนั้น อัครสาวกอีกท่านหนึ่งก็คือนักบุญแอนดรูหรืออันเดร นักบุญแอนดรูบอกว่าอย่างไรก็ตาม ที่ที่นี่มีปลาสองตัวและมีขนมปังห้าก้อนที่เรามีอยู่เท่านี้ พระเยซูคริสต์จึงสั่งให้ทุกคนนั้นได้นั่งบนหญ้าที่ สีเขียวที่ที่มีอยู่ตอนนั้นนะครับ ก็ให้นั่งอย่างดีแล้วพระองค์ก็หยิบขนมปังห้าก้อน ปลาอีกสองตัว ถวายพระพรแด่พระเจ้า และบอกให้บรรดาอัครสาวกให้บรรดาศิษย์นั้นออกไปแจกจ่ายกับประชาชน แล้วก็ได้ทำแบบนี้ ทำให้เห็นจำนวนขนมปังทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้จะมีข้อคิดสำหรับเรามากมายทีเดียวในชีวิต ด้วยความจริงแล้ว เราได้ยินข่าวคราวมากมายทีเดียว ประชากร ของโลกในปัจจุบันนั้นเกิดความหิวโหยอดอยากอย่างมากทีเดียว และขาดเป็นโรคขาดแคลนอาหาร ไม่มีอาหารเพียงพอ ถ้าจะพูดกันตามความจริงแล้ว ในโลกของเรานั้น พระเจ้าได้ประทานสิ่งต่างๆให้เรามากมาย อย่างอุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ ไม่มีใครขาดแน่นอน ถ้าเรารู้จักใช้ทรัพยากรให้ ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยและที่สำคัญก็คือในการที่จะแบ่งปันให้แก่กันและกัน ทรัพยากรนั้นมีจนเหลือล้นที่จะเลี้ยงประชากรทั้งโลกได้ แต่ที่หิวโหยนั้น ก็เป็นเพราะว่าคนที่มั่งมีนั้นก็เก็บสะสมเอาไว้และไม่ได้เจือจุนหรือแบ่งปันคนอดอยากยากจนนี่แหละครับคือปัญหาใหญ่วันนี้พระเยซูคริสต์จึงอยากจะบอกกับพวกเราว่าแม้ว่าเราแต่ละคนนั้นอาจจะมีน้อย แต่ว่าถ้าเรารู้จักมีเจตนารมณ์ในการที่จะแบ่งปันเราก็จะได้มีกันทุกๆคนนะครับไม่มีใครขาดหรือว่าอดอยากสักหนึ่งคนเดียวถ้าเพียงแต่เราเริ่มต้นจากตัวเราเองที่เรามีสิ่งเล็กน้อยแต่ใจกว้างและอยากจะเน้นย้ำว่าที่เหลือพระเจ้าจะประทานให้กับเราอย่างล้นเหลือทีเดียวนะครับจึงอยากจะอธิบายพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ขออนุญาตนะครับใช้ตัวภาษาอังกฤษสามตัวนั่นก็คือตัว C ตัว C ตัวที่หนึ่งนั่นหมายถึงว่า crisis crisis ก็คือที่สถานการณ์ที่กำลังยุ่งยากลำบากสถานการณ์ที่ท้าทายสถานการณ์ที่สับสนสถานการณ์ที่เรียกว่า เกิดเหตุการณ์คับขันในชีวิตเราเรียกว่า crisis นะครับชีวิตทุกสังคมชีวิตของเราทุกคนจะเกิดสภาวะเช่นนี้นั่นก็คือเกิด สถานการณ์ที่ลำบากช่วงนั้นเป็นช่วงที่ บรรดาศิษย์ของพระเยซูคริสต์และประชาชนก็กำลังเผชิญกับปัญหาก็คือความอดอยากกำลังหิวโหยด้วยกันทุกคนทุกคน ขาดอาหารแล้วไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนจะไปหาอาหารอย่างไรและพระเยซูคริสต์ก็บัญชาให้สาวกพวกท่านนั่นแหละจัดการเลี้ยงดูประชากรเหล่านี้นี่แหละครับคือเป็นสถานการณ์ที่เราเรียกว่า crisis นะครับตัว C ตัวแรกจะเป็นแบบนี้ และที่สำคัญเราจำเป็นต้องมีตัว C ตัวที่สองนั่นก็คือ contribute contribute นั้นก็หมายถึงเราต้องรู้จักแบ่งปันรู้จักแจกจ่ายรู้จักนำสิ่งที่เรามีเจือจุนผู้อื่นนะครับทำไมเราจะทำเรื่องนี้ไม่ได้ล่ะเพราะว่าเราก็ผ่านสถานการณ์ยุ่งยากลำบากมาแล้ว เมื่อช่วงที่เราเกิดโรคระบาดโควิดอย่างร้ายแรงนั้นเราจำได้ว่ามีตู้สาธารณะมากมายตู้แบ่งปันตู้เรียกว่าหลายคนมีความคิดริเริ่มที่จะ มีศูนย์กลางในการที่จะนำข้าวของมาไว้วางไว้เป็นกองกลางแล้วก็แบ่งปันกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีเหลือกินเหลือใช้ก็ยังเอาออกมาวางไว้เป็นกองกลางนี่แหละเขาเรียกว่า contribute ก็คือตัว C ตัวที่สองนั้นสำคัญมากทีเดียวนะครับก็คือต้องเกิดมาจาก หัวใจของเราก่อนที่เราต้องมีความเชื่อหัวใจของเราก่อนที่เรามีจิตเมตตาสงสารต่อเพื่อนพี่น้องหัวใจของเราที่จะต้องคิดถึงว่า ทุกคนก็เป็นพี่น้องกับเราอันนี้แหละครับเราจำเป็นจะต้องมีตัวนี้ จึงจะสามารถที่จะแบ่งปันผู้อื่นได้นะครับ ซึ่งตรงกับบทอ่านที่สองในวันนี้นะครับที่บอกว่าเรานั้น จะต้องเป็นคนที่ ถ่อมตัวเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่ภาคเพียรอดทนด้วยความรักเราต้องเป็นคนที่มีความเชื่อ เป็นหนึ่งเดียวกันในองค์พระจิตเจ้ามีสายสัมพันธ์แห่งสันติสุขเพราะเราต้องคิดตลอดเวลาว่า ประชากรของพระเจ้านั้นคือพระศาสนาจักรเราต้องมีร่างกายเดียวกันมีจิตเดียวกัน เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อ ฉะนั้นนี่แหละเป็นความหวังเพียงประการเดียวที่เรามีในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือความเชื่อหนึ่งเดียวกันเพราะเราเกิดมาได้รับศีลล้างบาปเป็นประชากรพระเจ้าหนึ่งเดียวกัน พระเจ้า องค์เดียวที่เป็นพระบิดาของพวกเราทุกคนนะครับและพระองค์นั้นอยู่เหนือเราทุกคน พระเจ้าจึง พอพระทัยพระองค์จะประทับอยู่กับเราทุกคนถ้าเรามีจิตสำนึกตรงนี้จึงจะ contribute หรือว่าแบ่งปันได้ เพราะว่าถ้าเราไม่มีจิตสำนึกเป็นพื้นฐานในเรื่องว่าเราเป็นร่างกายเดียวกันเราก็ไม่รู้จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราก็จะแบ่งปันอย่างไรนะครับนี่เป็นหัวข้อที่สองที่เราจะต้องไตร่ตรองในวันนี้นะครับหนึ่งสถานการณ์หรือว่า crisis นั้นมันเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกอย่างแต่ถ้าเรารวมกันเป็นน้ำหนึ่งจิตเดียวกันในองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือในครอบครัวเดียวกันความเชื่อเดียวกันนะครับเราจึงเกิดจิตสำนึกที่จะต้อง อ่าเรียกร้องให้เราสามารถที่จะแบ่งปันกันได้ และหัวข้อที่สามตัว C ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ countless blessing countless blessing ภาษาอังกฤษซึ่งแปลภาษาไทยนั่นก็คือพระพรจะหลั่งไหลลงมาเราอย่างนับไม่ถ้วน พระพรของพระเจ้าเบื้องบนนั้นเกินกว่าที่เราจะคิดนะครับเราดูจากเด็กสองคนเด็กคนหนึ่งนั้นที่นำปลาสองตัวมากับขนมปังห้าก้อนนั้นเป็นเพียงเล็กน้อยแม้เรามีน้อยแต่เราให้แบ่งปันกันด้วยน้ำใจ จากสิ่งเล็กน้อยนั้นจะกลายเป็นพระพรจนมากมายและเก็บเหลือเฟืออีกมากมาย ดุจดังที่บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นประกาศกเอลิชานั้นบอกว่าแจกจ่ายไปเถอะ เพราะว่าเป็นพระบัญชาของพระเจ้า ถ้าเรายิ่งให้เราก็จะยิ่งได้รับ รับจนล้นเหลืออย่างที่เราคาดไม่ถึงในชีวิตนะครับ นี่เป็น บทเรียนที่ที่สำคัญในชีวิตของเรา และเราเองจะต้องมี ประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับ ที่พระเจ้า ต้องมีประสบการณ์ความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราจึงจะเห็นเรื่องนี้ บุคคลยิ่งตระหนี่ถี่เหนียวเท่าไหร่ เขาก็จะจมปลักอยู่กับตรงนั้น แล้วก็ไม่มีทางที่จะ ได้รับสิ่งตอบแทนมา เขาก็จะจมตายไปกับสิ่งเหล่านั้น เรื่องนี้เราต้องดู เรื่องราวของ ทะเลสาบกาลิลีกับทะเลตายนะครับ ทะเลสาบทั้งสองแห่งนั้น เกิดจากต้นธารต้นน้ำอันเดียวกัน นั่นก็คือ จากสายน้ำที่ไหลลงมาจาก แม่น้ำอันยิ่งใหญ่นะครับ จอร์แดนที่ไหลลงมาเรื่อยๆ เมื่อไหลลงมาสู่ทะเลสาบกาลิลี น้ำในทะเลสาบกาลิลีนั้นจะมีคลองเล็กคลองน้อยอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็น้ำในทะเลสาบจึงหมุนเวียนแจกจ่ายไปทั่ว ทำให้เกิดความสดชื่น ทำให้เกิดปลา ทำให้เกิดอากาศดี และ เกิดพืชผลมากมายทีเดียว หลายคนก็ ชอบเห็นความเจริญรุ่งเรืองในทะเลสาบกาลิลี แล้วจากแม่น้ำอันนี้ก็ไหลต่อไปอีกนะครับ ไหลต่อไป ไปยังอีกทะเลแห่งอันหนึ่ง ซึ่งทะเลนั้นไม่มีคลอง ไม่มีลำธารที่จะกระจายน้ำไปก็ได้แต่เก็บน้ำเอาไว้ กับตัวเองนะครับ เมื่อเก็บน้ำเอาไว้ มันก็เกิดเป็นเกลือ แล้วก็เน่า แล้วก็เหม็น แล้วก็เป็นแบบนี้ น้ำไม่ได้หมุนเวียน ก็เลยเราเรียกว่าทะเลตาย ฉะนั้น ชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้ ถ้าเราได้รับสิ่งต่างๆมาในชีวิต เมื่อไรเราได้รับแล้วเราก็ กระจายออกไป เราแบ่งปันออกไป เราก็จะได้รับกลับเข้ามาอย่างล้นเหลือจนนับไม่ถ้วนทีเดียวนะครับ และพ่อเห็นตัวอย่างที่ก็รู้สึกว่าปลื้มใจนะครับ เคยไปที่วัดหลวงจีนเล่งเน่ยยี่ ทำไมเขา ทำบุญทำทานเยอะเหลือเกิน บางทีแจกข้าวสารหลายพันกิโล แจกอาหารให้จากคนมากมายจนนับไม่ถ้วน แล้วเขายิ่งแจกเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้รับมากเท่านั้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้ชีวิตจริงของเราถ้าคนที่ไม่ให้ใครเลยเราก็จะจมปลักอยู่กับทรัพย์สินเงินทองแล้วก็จมอยู่ตรงนั้นคนยิ่งให้ก็ยิ่งได้คนที่ไม่ให้สิ่งที่มีก็วันหนึ่งก็จะสูญสลายแล้วก็เน่าเปื่อยไปในชีวิตนะครับวันนี้จึงเป็นข้อคิดสำคัญสำหรับเราในวันนี้ในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้พ่อก็คิดถึงพี่น้องทุกคนที่ขอคำภาวนามานะครับในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถวายบูชาขอบคุณในวันนี้สำหรับวันครบรอบวันประสูติวันวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิริวชริยะ วชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สิบ และขอพระเจ้าได้ประทานพระพรแด่พระองค์อย่างอุดมสมบูรณ์ทีเดียวสำหรับราชวงศ์สำหรับประเทศชาติของเรานะครับในโอกาสที่เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับ เราก็คิดถึงพระองค์ท่านในคำภาวนาเพราะประเทศเราได้รับพระพรมากมายทีเดียวนะครับและนอกนั้นก็ยังคิดถึงวันคล้ายวันเกิดของคุณอาลินสุนทรวิภาสนะครับที่เป็นวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยในมิสซาขอบคุณในวันนี้ก็คิดถึงสำหรับบุคคลที่ เกิดในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมและผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมทุกๆท่านนะครับ และนอกนั้นเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องขอคำภาวนามา พ่อสวดภาวนา ต่อ สักณสักการสถานต่อรูปบุญญาราศี คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกริบบำรุงนั้นสำหรับบุคคลโดยเฉพาะที่เจ็บป่วยบุคคลที่ต้องการคำภาวนาไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ หรือโดยเฉพาะคนสูงวัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขอพระพร จากคุณพ่อบุญเกิดกริบบำรุงนั้นบุญญาราศีซึ่งเรามีความหวังท่านจะได้เป็นนักบุญในเร็ววันนั้น เพื่อสำหรับพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับที่กำลังต้องการคำภาวนาและนอกนั้นพ่อก็ยังคิดถึงอีกหลายครอบครัวโดยเฉพาะผู้มีพระคุณ นะครับที่ได้มาแสวงบุญต่างๆนานาขอให้ทุกคนได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าอย่าลืมนะครับถ้าเราเริ่มจากการแบ่งปันสิ่งที่เรามีแม้ว่าเรามีน้อยแต่เราให้บุคคลอื่นด้วยหัวใจอันเต็มเปี่ยมพระเจ้าจะประทานพรให้เราอย่าง เหลือคณานับที่เรา คาดไม่ถึงนะครับในชีวิตนี่เป็นอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นทุกวันในชีวิตจริงของพวกเราขอพระเจ้าประทานพรครับ